กันเพียงเท่านี้ก็เหมือนได้ช่วยพระองค์ดูแลประเทศแล้วละลูก
เท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี
ผมอยากเป็นหมอครับ
หนูอยากเป็นเชฟค่ะ
ผมอยากเป็นนักร้องครับ
ผมอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติครับ
วัยรุ่นไทยอยากเป็นอะไรก็เป็นได้ แค่เลือกสิ่งที่ใช่ ใช้ชีวิตให้ถูก และไม่ยุ่งกับยาเสพติด
บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายแม้ไร้ควันเพราะมีสารเคมีอื่นอีกหลายชนิดที่อันตรายต่อสุขภาพนิโคตินทำให้เสพติดการสูบโพพิลินไกลคอนระคายเคืองตาไอปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนหลอดลมตีบหอบเหนื่อยสารประกอบอันตรายสารหนูโลหะหนักอาจก่อให้เกิดมะเร็งทำให้เสียชีวิตได้สารปรุงแต่งกลิ่นรสและอื่นๆอาจทำให้ปอดอักเสบรุนแรงไอระเหยจากบุหรี่ไฟฟ้ามีขนาดเล็กกว่าบุหรี่ธรรมดาจึงถูกสูดเข้าไปในปอดได้ลึกกว่าจับเนื้อเยื่อปอดดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้เร็ว ยากที่ร่างกายจะขับออกมาได้หมดเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดมะเร็งส่งผลต่อพัฒนาการของสมองทั้งต่อทารกในครรภ์เด็กและวัยรุ่นรู้เท่าทันไม่สูบบุหรี่ทุกประเภทเพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักด้วยความห่วงใยกรมประชาสัมพันธ์
สาระรอบด้านข่าวสารฉับไว ฟังสวทสกลนคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สนใจติดต่อโฆษณาสินค้าและบริการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์องค์กรโทร ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หก บริการครบวงจรโดยทีมงานมืออาชีพด้านการประชาสัมพันธ์ในจังหวัดสกลนคร
สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ฟังครับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการข่าวท้องถิ่นเมืองสกลนคร สวทสกลนคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่กับผมอภิชาติหานโกยครับ ในวันนี้มีข่าวสารที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ครับ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบ ให้แก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอวาริชภูมิอำเภอพังโคนและอำเภอเมืองสกลนครครับ วันนี้ครับเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ที่องค์การบริหารส่วนตำบลค้อเขียวตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิ นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครครับ ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอัคคีภัย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยได้มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรจำนวนหนึ่งรายนะครับคือนายองค์อาจแสงสว่างบ้านพักอาศัยเลขที่สามสิบเก้าหมู่ที่หก ตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิ เป็นผู้ได้รับความเสียหายจากเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาครับ จากนั้นครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้เดินทางไปยังเทศบาลตำบลพังโคนศรีจำปา ตำบลพังโคนเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยโดยมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรจำนวนหนึ่งรายครับ คือนาง นาฏศาลาบ้านพักเลขที่หกสิบสองหมู่ที่สาม ตำบลพังโคน อำเภอพังโคนได้รับความเสียหายจากเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ จากนั้นครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้เดินทางต่อไปยังเทศบาลตำบลหนองลาด อำเภอเมืองสกลนครเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัย โดยมอบสิ่งของพระราชทานให้กับราษฎรจำนวนสองรายครับ ได้แก่นางสารประนต บ้านพักอาศัยเลขที่สามศูนย์ห้าหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองลาดอำเภอเมืองสกลนคร ได้รับความเสียหายจากเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาครับ และนายพงศักดิ์ทาสีภูบ้านพักอาศัยเลขที่ห้าแปดสี่หมู่ที่สี่ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนครเป็นผู้ได้รับความเสียหายจาก เหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาครับ ภายหลังเกิดเหตุครับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ได้แก่ที่ทำการปกครองอำเภอวาริชภูมิ ที่ทำการปกครอง อำเภอพังโคนอำเภอเมืองสกลนคร สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ส่วนราชการองค์กรการกุศลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ร่วมกับกำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เข้าตรวจสอบความเสียหายนะครับและให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการแก่ผู้ประสบภัยทั้งสี่รายแล้วครับ ในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ มีกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอวาริชภูมิผู้แทนนายอำเภอพังโคนผู้แทนนายอำเภอเมืองสกลนคร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสาพระราชทานเหล่ากาชาดและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมครับ โอกาสนี้ครับนายชูศักดิ์ รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้กล่าวแสดงความเสียใจและให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้ประสบอัคคีภัย โดยขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งครับ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชหฤทัยในความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างมาก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆครับ แม้เพียงรายเดียวหรือคนเดียว ซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนครได้สนองพระราโชบายดังกล่าว ได้จัดสิ่งของพระราชทานในการดำรงชีพเบื้องต้นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ครับ จังหวัดสกลนครใช้กองทุนแม่ของแผ่นดินสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีกำนันผู้ใหญ่บ้านครับเป็นหลักในการขับเคลื่อน ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ จังหวัดสกลนครโดยสำนักการพัฒนา ขออภัยครับโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร จัดทำโครงการค่าใช้จ่ายในการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการของจังหวัดสกลนคร ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามรูปแบบทวัชบุรีโมเดลสู่สกลนครโมเดล โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินครับกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินในจังหวัดสกลนครจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่บ้านหรือว่าชุมชน และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอละหนึ่งคน รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบ คนทั้ง สิบแปด อำเภอ ดำเนินการใน สอง จุดครับจุดที่หนึ่งที่หอประชุมที่ว่าการ อำเภอสว่างแดนดินครับ และจุดที่สอง หอประชุมอเนกประสงค์เทศบาลนครสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ในอำเภอ นายกเทศมนตรีนครสกลนครและพัฒนาการอำเภอ ร่วมในกิจกรรมครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนำผู้ร่วมกิจกรรมกล่าวคำถวาย ปฏิญาณ แล้วก็ร่วมกันนะครับเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ จะร่วมกันป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดของชาติบนพื้นฐานแห่งเมตตาธรรม จะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจสติปัญญา และจะเป็นกำลังเพื่อสร้างพลังแผ่นดินขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากผืนแผ่นดินไทยครับ ขณะที่นางประกายเพชรบุญศรี ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบะว่าหมู่ที่เจ็ดอำเภออากาศอำนวย และนางทัศนีดาบศรีพายผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าวัดเหนือหมู่ที่สามตำบลเหล่าปอแดงอำเภอเมืองสกลนครกล่าวนะครับว่า ในพื้นที่ได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินจากเงินขวัญถุงพระราชทานที่เป็นทุนศักดิ์สิทธิ์ทุนศรัทธาที่เกิดจากการร่วมสมทบของคนในหมู่บ้านชุมชนและทุนปัญญา ที่เป็นทุนงอกเงยตามแนวทางของชุมชน ทั้งการสร้างอาชีพการทำบุญทอดผ้าป่าเมื่อมีอาชีพมีรายได้ครับชุมชนมีความเข้มแข็งก็จะก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัจจุบันจังหวัดสกลนครมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่บ้านชุมชน อยู่ในความรับผิดชอบ ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครจำนวน สี่ร้อยหกสิบสอง หมู่บ้าน และอยู่ในความรับผิดชอบ ของเทศบาลนครสกลนครจำนวน สิบเอ็ด ชุมชนครับ ผลการดำเนินการสกลนครโมเดลตั้งแต่ห้วง หนึ่ง ธันวาคมปีที่ผ่านมาครับจนถึง สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คัดกรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พบสาม พบสารเสพติด สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เร่งรัดดำเนินคดีและบำบัดรักษา ที่ห้องประชุม เอส พี โอ ซี ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดสกลนครครับ นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร และคณะและคณะอนุกรรมการร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสกลนครครับ ร่วมกันประชุมแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อทำให้ประชาชนมีความสุข ที่มีพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประธานอนุกรรมการร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อทำให้ประชาชนมีความสุข เป็นประธานในการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานเชิงนโยบายกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และนำเสนอข้อมูลผลปฏิบัติการ ใน ห้วงตั้งแต่เดือนธันวาคมจนถึง ห้วงเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับจนถึงห้วงเดือนกรกฎาคมนี้และข้อขัดข้องของ สิบสอง จังหวัดนำร่องในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อทำให้ประชาชนมีความสุข ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดน่าน จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดปทุมธานีจังหวัดระยองจังหวัดนครพนมจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังจังหวัดนราธิวาส และจังหวัดสกลนครครับ พร้อมวางกรอบแนวทางการนำเสนอผลการดำเนินงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อทำให้ประชาชนมีความสุขในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้นะครับ จังหวัดสกลนครครับได้กำหนดพื้นที่ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อทำให้ประชาชนมีความสุขรวมแล้ว สิบแปด อำเภอโดยกำหนดให้อำเภอเมืองสกลนครนะครับเป็นพื้นที่ไข่แดง อำเภอที่เป็นเขตรอยต่อ เจ็ด อำเภอเป็นพื้นที่ไข่ขาว และอำเภอโดยรอบ สิบ อำเภอเป็นพื้นที่กระทะ ด้วยการรีเอ็กซเรย์ประชากร ในห้วงอายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง หกสิบห้า ปีครับปฏิบัติภารกิจโดยใช้กำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน สาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ขณะนี้ก็ดำเนินการคัดกรองครบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พบสารเสพติดกว่าหมื่นราย คิดเป็น สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากผลคัดกรองที่พบปัสสาวะเป็นบวกครับ หน่วยงานด้านสาธารณสุขได้ใช้แบบประเมินพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงและแบบคัดกรองส่งต่อผู้ป่วยที่ใช้ยาและสารเสพติดเพื่อเข้ารับการบำบัดรักษา โดยแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มนะครับได้แก่กลุ่มสีเขียวนี่ก็จำนวนหมื่นกว่าราย กลุ่มสีเหลืองเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบราย กลุ่มสีส้ม ยี่สิบเก้า ราย และกลุ่มสีแดง ยี่สิบสาม รายครับ โดยกลุ่มสีเขียวก็นำเข้าบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ส่วนกลุ่มสีเหลืองกลุ่มสีส้มและกลุ่มสีแดง จะนำเข้ารับการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพ ในรูปแบบของมินิธัญรักษ์ โดยภายหลังการเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาแล้วนะครับจะมีการสำรวจกลุ่มอาชีพที่ต้องการเพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้และไม่กลับไปเสพยาเสพติดซ้ำอีกครั้งครับ ต่อไปเชิญรับฟังข่าวชาวบ้านครับ
ชวนข่าวชาวบ้าน ข่าวท้องถิ่นเมืองสกลนคร สานพลังชุมชน ต้านภัยยาเสพติด และขับเคลื่อนการพัฒนา สกลนคร วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายพื้นที่ในจังหวัดสกลนคร ยังคงให้ความสำคัญกับการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็ขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนควบคู่กันไป โดยผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านต่างผนึกกำลังร่วมกันทำงาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และความปลอดภัยในสังคม วานอนนิวาส สานต่อโครงการบำบัด ฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดครั้งที่ห้า เน้นย้ำมาตรการป้องกันเข้มแข็ง เมื่อวานนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ณ เทศบาลตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส นางสาวชฎาทิพย์สิทธิมาศ แพทย์ประจำตำบลกุดเรือคำ ร่วมกับนายชัยยาบุปผาสวย กำนันตำบลกุดเรือคำ ผู้นำชุมชนทุกภาคส่วน และนายกเทศมนตรีตำบลกุดเรือคำ พร้อมทีมงาน ตลอดจนผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ ได้ร่วมกันปิดโครงการ ซี บี ที เอ็กซ์ บำบัด ฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดครั้งที่ ห้า โดยมีนายสุขสันติวิเวก นายอำเภอวานรนิวาส ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี หลังจากการปิดโครงการในช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป ในอำเภอวานรนิวาส ได้สั่งการให้กำนันชัยยาบุปผาสวย และผู้นำชุมชนในตำบลกุดเรือคำ ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย สารวัตร แพทย์ ชรบ ร่วมกับรองนายกเทศมนตรี สธ และเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจจุดกุดเรือคำ ออกลาดตระเวน ตรวจสอบสถานที่ราชการ วัด โรงเรียน รพสต รวมถึงตรวจค้นบุคคลต้องสงสัย ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และรถจักรยานยนต์เสียงดังในพื้นที่อย่างเข้มข้น รายงานจากนายลมแดงฤทธิโคตร ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง และนายสังวานปองใน ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด ตำบลกุดเรือคำ ยืนยันว่าได้นำกำลังชุดชรบ และผู้นำชุมชน ออกลาดตระเวนตามแหล่งมั่วสุมยาเสพติด และดูแลความสงบเรียบร้อยในชุมชนเช่นกัน ผลการปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เหตุการณ์ปกติ บ้านม่วง ผู้นำหมู่บ้าน เดินหน้าแจ้งข่าวสารราชการ ที่บ้านนาข่าตำบลดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วง เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น วันนี้ นายเดชเดชาผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยผู้ช่วยฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยป้องกัน ได้ประชุมประจำเดือนเพื่อแจ้งข่าวสารและข้อราชการจากอำเภอให้ชาวบ้านได้รับทราบ เพื่อให้การบริหารงานภาครัฐเข้าถึงประชาชนอย่างทั่วถึง วานรนิวาส ผบม ยี่สิบสาม เร่งแจ้งข้อราชการ พร้อมประชาคมแผนพัฒนาหมู่บ้าน ในส่วนของตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส นายอิทธิพลน้อยสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ ยี่สิบสาม ได้จัดประชุมประจำเดือนในช่วงเช้าวันนี้ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น เพื่อแจ้งข้อราชการที่สำคัญให้ชาวบ้านรับทราบ และร่วมการประชาคมแผนพัฒนาหมู่บ้าน ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองสนม ซึ่งถือเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง พังโคน ติดตามความคืบหน้าธนาคารสินค้าเกษตรสัตว์น้ำ แหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ เพาะเลี้ยง สนุนเศรษฐกิจฐานราก วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบจุดสามศูนย์ น นายบุญรักษ์ทัศพงศ์ผู้นำชุมชนบ้านโคกสามัคคี หมู่ แปด ตำบลต้นพึ่ง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ได้เข้าร่วมประชุมกลุ่มธนาคารสินค้าเกษตรสัตว์น้ำ แหล่งน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ เพาะเลี้ยง ณ ศาลาประชาคม บ้านโคกสามัคคี โดยมีประธานกลุ่มและสมาชิกเข้าร่วม เพื่อติดตามการดำเนินงาน ตามที่สำนักงานประมงจังหวัดสกลนคร ได้ให้มีการติดตามกลุ่มนั้น และนำส่งบันทึกรายงานการประชุม ให้กับนายพันศักดิ์ไครบุตร ประมงอำเภอพังโคน ซึ่งจะได้รายงานความคืบหน้าให้กับประมงจังหวัดสกลนครทราบต่อไป โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชุมชน ท่าลาด จิตอาสาช่วยสร้างบ้านผู้ยากไร้ สร้างสุขให้เพื่อนบ้าน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ นายชาตรีสุวรรณเพชร ผู้ใหญ่บ้านท่าลาด ได้นำผู้ช่วยและจิตอาสาชาวบ้าน ร่วมกันเทพื้นบ้านให้กับผู้ยากไร้ในชุมชน เพื่อแบ่งเบาภาระและสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ด้อยโอกาส ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจและความสามัคคีของชาวบ้านในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กุสุมาและนาเพียง เพิ่มความเข้มข้นลาดตระเวนยามค่ำคืน เมื่อคืนวานนี้ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป การป้องกันปัญหายาเสพติดยังคงเป็นวาระสำคัญในหลายพื้นที่ โดยนายเสมียน สังวรจิต ผู้ใหญ่บ้านนิรมัยหมู่ห้า และนายพิกุลกระแสสิงห์ ผู้ใหญ่บ้านนิรมัยหมู่สิบสอง ตำบลกุสุมาน อำเภอกุสุมาน ได้นำผู้ช่วย อปพร และชรบ ลงปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจจุดสกัดที่ตลาดหลังวัด เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชน ผลการปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เหตุการณ์ปกติ เช่นเดียวกับที่ตำบลนาเพียง อำเภอกุสุมาน นางมยุรีสมศรี และนายณรงค์พรหมหากุล ผู้ใหญ่บ้านกรุงศรีหมู่หนึ่งและหมู่เก้า พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน อปพร อสม ได้เดินเวรยามรอบหมู่บ้าน ตรวจสอบสถานที่ราชการ วัด โรงเรียน พื้นที่เสี่ยง และแหล่งมั่วสุม เพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมาย และปัญหายาเสพติดเช่นกัน มีผู้เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจ เก้า คน โดยผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เชิงชุม พัฒนาชุมชนต่อเนื่องในโครงการตำบลยั่งยืน เมื่อวานนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ที่บ้านเชิงชุม หมู่หนึ่ง ผู้นำหมู่บ้าน นำโดย ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย ประธานกรรมการคุ้ม อบต อสม ผู้อำนวยการรพสตหน้าขาม และจิตอาสา ได้ร่วมกับสภ.บัวสว่าง และผู้บำบัดในโครงการ
ดำเนินงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ แปด โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า สามสิบ ท่าน ร่วมกันพัฒนาตัดหญ้ารอบๆหมู่บ้าน ซึ่งการดำเนินงานเป็นไปได้ดี แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนไปพร้อมกัน
รายงานสถานการณ์น้ำจังหวัดสกลนคร ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการชลประทานสกลนคร รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่ ดังนี้ ปริมาณน้ำฝน สถานีวัดน้ำฝนในเขตอำเภอเมือง วัดปริมาณน้ำฝนได้ สามสิบหกจุดสี่ มิลลิเมตร โดยฝนสะสมตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบหกจุดสาม มิลลิเมตร คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสามห้า ของค่าฝนเฉลี่ย สามสิบ ปี ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปดจุดสอง มิลลิเมตร ปริมาณน้ำท่า ปริมาณน้ำท่าในลำน้ำต่างๆ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดห้าห้า ของความจุลำน้ำ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ที่ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหกสาม สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สาม แห่ง มีปริมาณน้ำรวม หกร้อยหกสิบหกจุดหกหนึ่งหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ของความจุอ่าง ปีที่แล้วอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสองจุดสองสี่ อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง สามสิบสี่ แห่ง มีปริมาณน้ำรวม เก้าสิบจุดแปดหนึ่งเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ของความจุ ปีที่แล้วอยู่ที่ร้อยละ หกสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก เจ็ดสิบแปด แห่ง มีปริมาณน้ำรวม สี่สิบแปดจุดศูนย์แปดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดเจ็ดเก้า ของความจุ ปีที่แล้วอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งสี่ ผลการเก็บเกี่ยวครบทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบหก ไร่ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ของพื้นที่เพาะปลูก เช่น วันนี้ผมจะเล่าเรื่องสัตว์ไม่ตามชาญจังหวัด ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังกันนะครับ
ติดตามรับฟังรายการข่าวท้องถิ่นเมืองสกลได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
แต่แต่มันผมผมไม่ ไม่มีเม็ดเงินเขาจะเอาแค่สองแสนเขาก็ให้จบได้ประมาณนี้
แต่เราไม่มี